คุณยายได้ค่อยๆเดินมายังร่างของชายหนุ่ม ที่นอนเกร็งชักกระตุกเลือดกลบปากอยู่ที่กลางถนน แล้วคุณยาย ก็ค่อยๆยกเท้าซ้ายขึ้น แล้วเหยียบเข้าไปที่คอของชายคนนั้นเต็มแรง พร้อมกับบดขยี้ฝ่าเท้านั้นลงไปที่ลำคอ ค่อยๆเลื่อนมาที่หัว แล้วก็ยกเท้าขึ้นอีกครั้งแล้วกระทืบซ้ำไปที่หัวของชายหนุ่มคนนั้นอีกหลายที ด้วยสีหน้าท่าทางของคุณยาย ที่มองไปที่ร่างนั้นแบบสะใจ ขณะที่เท้าของคุณยายได้กระทืบซ้ำไปที่ร่างของชายหนุ่มนั้นหลายที คุณยายก็หันไปมองที่เกาะกลางถนน มีเด็กหญิงตัวน้อยๆคนหนึ่ง ยืนปรบมือดีใจ กระโดดโลดเต้นไปมาด้วยความสนุกสนานกับภาพที่คุณยายได้ทำให้เห็นอยู่เบื้องหน้า